Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เราก็หลบไปหาส่วนเดียวพอ24 8เท่าของเศษส่วนจำนวนหนึ่ง ลบด้วย7เท่าของ35ส่วน66ได้ผลลัพธ์เป็น3ส่วน22เศษส่วนจำนวนนั้นเป็นเท่าไรก็สมมุติว่าเป็น x เนี่ยเป็น x อันนี้เขาบอกมาตรงๆเลยนักเรียนไม่ยาก8เท่าของเศษส่วนจำนวนหนึ่งก็ 8x แล้วลบด้วยกันลบ7เท่าก็7คูณ35ส่วน66แล้วได้ผลลัพธ์เป็น3ส่วน22ตั้งสมการแค่นี้เอง นักเรียนก็ทำอย่างนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยคิดได้แล้วก็ย้ายมาเนี่ยอยู่ข้างนี้เป็นลบมาข้างนี้ก็เป็นบวกมาบวกกันก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องทำส่วนให้เป็น1เพราะว่า ข้อนี้ยังไงส่วนก็ไม่เป็น1อยู่แล้วค่า x อ่ะใช่ไหมเป็นเศษส่วนอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องทำก็ได้นะ ย้ายมาข้างนี้เลยเนี่ยคูณอยู่คูณเสียเนี่ยเศษคูณเศษ ก็ได้ 8x อ้าวยังไม่ต้องย้ายนะคูณซะก่อน7 5 3 5 7 3 21ก็เป็น24ส่วน66เท่ากับ3ส่วน22นักเรียนเป็นลบอยู่มาข้างนี้ก็เป็นบวกใช่ไหม มาเป็นบวกเลย ก็ได้ 8x เท่ากับ3ส่วน22บวกด้วย245ส่วน66เอ๊ะอย่างนี้คอรนอเท่าไหร่เนี่ยจะบวกกันนะ66นั่นเองเพราะ22มันหารลงตัว ตอบคอรนอ66คอรนอ66นะ22ไปหาร66ได้กี่ครั้ง3 3 3ก็9บวกกับ245และแล้วก็ได้ 8x ตอบ14ทด1ได้5ได้2ได้66 8มาหารใช่ไหม8มาหารเลย8มาหารก็ได้ x เท่ากับ254ส่วน ต้องตัดไหมเนี่ย คูณไปก่อนเนาะเผื่อมีอ้าวมีแล้วเนี่ย245จะมีไหมเนี่ย เอ้ยนี่เป็น254อ่ะไม่มีแน่ ไม่มีคงต้องหารแน่ๆเศษไม่มีนักเรียนเศษไม่มีนะเนี่ย นี่มัน245นี่มัน254อ่ะนอกนั้นไม่มีเลยอ่ะ ต้องหารแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็8คูณด้วย66อะไรหารลงตัวเนี่ย2เหรอ2 1 2 2 2 4 2 7 14อ้าว127มาแล้ว โอ้127ให้ลืมเลย นี่ก็2หารบ้าง2 4 8ได้127 4 6 24อ้าวลงท้ายด้วย4มี2ข้อ4 6 26ทด2เนาะ อ้าวตอบข้ออะไรเลยลูก ขอไข่ ตัวเลือกขอไข่นะ ข้อ25ข้อนี้ถาม x บวก2ครึ่งตอบเท่าไหร่ 2x ลบ4เท่ากับ9อ้าวไม่ยากเลยเนี่ย4มาข้างนี้บวกก็ 2x เท่ากับ13 x 2ไปหาร2 6 12.5เขาให้นำ2ครึ่งไปบวกอ่ะเนี่ย2เศษ1ส่วน2อ่ะก็ 6.5 บวก 2.5 นั่นเอง ก็ได้10ทด1ได้8ก็เป็น 9.0 ตอบ9ลูกขอควาย ต่อไปข้อ26กำหนดให้สามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีขนาดของมุมกลาง x องศา 2x องศา x บวก36องศา จงพิจารณาว่าข้อความใดเป็นจริงเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนก็ต้องหาว่ามุมกลางเท่าไหร่ ใช่ไหม อ้าวคิดเลยครับสามมุมรวมกันได้180มี x องศา มี 2x มี x บวก36ตอบ180รวมเลย ได้ 4x บวก36เท่ากับ180 4ไปหารก็ได้เนี่ย4หารหมดเลยเนี่ย4หารได้ลดตัวเลขลง4 9 4 4 4 5เสร็จแล้วนำ9ไปลบ x ก็เลยตอบเท่าไหร่ นำ9ไปลบอะ ตอบ36แสดงว่า x ตอบ36มุมแรกเนี่ย มุมแรกตอบ36มุมที่2ตอบอะไร72 36องศา72องศา แล้วก็36บวก36อะ72องศาอีกอ้าวมี2มุมเท่ากันนะสามเหลี่ยมอะไรอะ หน้าจัวขอไข่ลูก สองมุมเท่ากันก็สามเหลี่ยมหน้าจัว สนุกเนาะสนุกเนาะ ต่อไป27คำตอบของสมการในข้อใด มากกว่าคำตอบของ 0.3x บวก2เท่ากับ0อยู่ 0.5 อันแน่ คำตอบในข้อใดมากกว่าอยู่ 0.5 นักเรียนก็หาคำตอบออกมา หาคำตอบได้เท่าไหร่แล้วก็บวกอีก 0.5 นั่นคือคำตัวเลือก เพราะว่า คำตอบของสมการในข้อใดมากกว่าอยู่ 0.5 อ้าวคิดก่อนว่าตอบเท่าไหร่ลูก2มาลบเนาะ 0.3x ตอบลบ2 0.3 มาหารก็ได้ลบ2หารด้วย 0.3 ก็นำ10คูณทั้งเศษและส่วนก็ได้ลบ20ส่วนเท่าไหร่ ส่วน3เขาบอกว่าข้อไหนมากกว่าตัวนี้อยู่ 0.5 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ คำตอบ ในตัวเลือก คือ ลบ20ส่วน3บวกอีก 0.5 ก็คือ1ส่วน2ทำเป็นเศษส่วนแท้เนาะ จัดการ หาคอรนอสิ คอรนอได้6 3 2ก็ได้ลบ40 2 3ก็ได้บวก3เหลือลบเท่าไหร่ครับ37ส่วนเลข6ข้อไหนล่ะตอบลบ37ส่วน6อ่ะ ข้อก6ไปหาร37ส่วน6อ้าวผิดเลย ข้อกอผิด ข้อขอย้ายไปเป็นลบ6ไปหารได้อะไรเลยลบ37ส่วน6อ้าวถูกเลย เจอแล้วขอไข่นี้เอง
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าวเรื่องนี้ อาจารย์อดิเรกเนตยนันท์ขอเสนอนิทานพื้นบ้านหนึ่ง เรื่อง ร้อนวิชา ณโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง นี่ ครูเขา บรรจุมาใหม่ บรรจุมาสอนใหม่เลยเนี่ยครูคนนี้ แกก็พอบรรจุใหม่ปุ๊บแกก็ไปซื้อรถเนี่ยดาวรถออกมาเลย รถ4x4 คุณครูเขาก็ไปซื้อเงินผ่อนนะเพิ่งเปลี่ยนป้ายเนี่ยป้ายแดงเป็นป้ายขาวเนี่ย เวลาซื้อเงินผ่อนนี้เขาจะต้อง โดนบังคับให้ทำประกันชั้นหนึ่ง ประกันชั้นหนึ่งนี่ รถซ่อมได้สบายทำสีใหม่ทำอะไรได้หมดทุกอย่าง คราวนี้พอแกบรรจุใหม่ใช่ไหม แกก็ขับรถมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีครูสาวบรรจุใหม่เหมือนกันเนี่ย ก็ เน่หาที่จอดรถเลยจอดหน้ารถคันนี้เลย เนี่ย แกจอดเสร็จแกก็ ไปเยี่ยมครูเลยเนี่ยไปจีบครูแล้ว หายไปเลย อ้าวเด็กนักเรียนมาเลย โอ้โห ใครวิเนี่ยมาตั้งโจทย์ไว้เนี่ย4x4 แกก็บอก4x4 โจทย์ง่ายจะตายไม่เห็นมีคนทำวิเนี่ย แกก็ควักตะปูขึ้นมาเลยขีดเลย ควักตะปูขึ้นมาเลยขีดเลยเท่ากับ16นี่ นั่น <laughs> ขีดเสร็จแกก็ไปเลย <laughs> ไปเรียบร้อยเลย โอ้โหคุณครูกลับมาเนี่ยเห็นไหมจีบ <laughs> คุณครูกลับมากลุ้มใจเลยเห็นไหมนะเนาะโอ้ยแต่นึกขึ้นมาได้อ๋อรถเรามีประกันชั้นหนึ่งนี่ แกก็กลับไปทำสีเลยแป๊บเดียวสบายมาก นี่เห็นไหม มาใหม่แล้วจอดที่เดิมเลย <laughs> แต่ก่อนมาเนี่ยแกไปจ้างเขาทำสติกเกอร์แปะทับเลย นี่เวลาจะมาหาครูสาวก็แปะทับเลยกันเด็ก มาขีด ว่าเท่ากับ16อีก ฉันทำแล้วนะว่ากันนะ พอขับไปที่อื่นก่อนจะไปก็ดึงสติกเกอร์ออกมันก็4 คูณ 4เหมือนเดิมนึกออกไหม เขาทำสติกเกอร์แปะกันไว้ไงโอ้ย แกยิ้มเลยเนี่ยต่อไปนี้สบายแล้วนะ สบายแล้วรอดแน่แกก็ไปจีบครูสาวต่อ ชั่วโมงว่างนะ ชั่วโมงว่าง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เอาเจ้าเดิมมาอีกแล้วนะ <laughs> อะไรวะ ทำเสร็จแล้วทำไมไม่ตรวจกันเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มีคนมาตรวจเนี่ย แกก็บอก4 คูณ 4ได้16ใช้ได้แฮะ ถูกต้องแกก็ควักตะปูขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> พอควักตะปูขีดเสร็จเรียบร้อยแกก็ไปแล้ว <laughs> สรุปแล้วคุณครูรอดไหมเนี่ย ไม่รอดนั่นนะคอตกกลับมาเลยบอกโอ้อีกรอบอีกแล้วเนี่ยนะ <laughs> เนี่ยเรื่องร้อนวิชา เข้าใจไหมเขาร้อนวิชาไหมเนี่ย เธออย่าเที่ยวไปร้อนไปทั่วไปหมดนะเนี่ยนะ <laughs> โอเคจบ ต่อไปข้อ28จากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ ถ้า2เท่า ของผลบวกของจำนวนคี่ ที่เป็นบวก3จำนวนเรียงกัน มากกว่า25อยู่5อยู่5นะ จงหาจำนวนทั้ง3สมการในข้อใดไม่สมมูล ไม่สมมูลก็แปลว่าใช้แทนกันไม่ได้ คือคำตอบไม่เท่ากัน ใช้แทนกันไม่ได้หรือคำตอบไม่เท่ากัน กับสมการที่สร้างจากปัญหาข้างต้น นักเรียนก็ ให้จำนวนคี่จำนวนแรกตอบ 2x บวก 1 เหมือนเมื่อกี้เนาะ 2x บวก 1 ตัวถัดไปก็ 2x บวกอะไรลูก บวก 3 ตัวถัดไปก็ 2x บวก 5เขาพูดถึงจำนวนคี่บวกก็ x เป็นจำนวนนับหรือศูนย์ เขาบอกว่าถ้า2เท่าของผลบวก2เท่าของ ผลบวกก็ 2x บวก 1 บวก 2x บวก 3 บวก 2x บวก 5 แล้วเป็นยังไงนะผลบวก มากกว่า 25 ก็ลบ 25 มากกว่า25อยู่5ไปดูซิที่เราตั้งมาเนี่ย มันมีคำตอบเหมือนกับข้อไหน ถ้าเหมือนก็สมมูล ถ้าไม่เหมือนก็ไม่สมมูลแค่นั้นเอง คิดเลยได้อะไรครับ ตรงนี้ได้ 6x นะคิดนะ 6x ได้4ได้9ลบ25เท่ากับ5นักเรียนก็นำลบ25มาข้างนี้ได้บวกนะครับก็กลายเป็น2เท่า 6x บวก9เท่ากับ30นำ2หารเลย 6x บวก9ตอบ15นำ9ไปไหม นำ9ไปลบเหลือ 6x เท่ากับอะไรลูก 6x เท่ากับ6 x ก็เลยตอบเลขอะไรเนี่ย x ตอบเลข1แต่ x ตัวนี้กับ x ตัวนี้เหมือนกันไหมเนี่ย ไม่เหมือนนะเพราะมันแทนจำนวนคี่นะ ในที่นี้เขาพูดถึงจำนวนคี่อ้าวเราคิดก่อน x ตอบ1เลขคี่ตัวแรกตอบอะไรครับ ตอบ1แทนเข้าไปก็ได้อะไรล่ะ ได้3ตัวต่อไปก็ต้องได้เลขละ5ตัวต่อไปก็เลข7มีข้อไหนบ้างอะที่แทน3แทน5แทน7อะ ข้อกอนี่18มาข้างนี้เป็นบวก6 3 18อ้าวเลข3ใช้ได้ อันนี้6ไปหารได้อะไรครับ ได้5อ้าวเลข5ใช้ได้ เลข5ใช้ได้6ไปหารได้อะไร6 4 24อ้าว ตอบ4ได้ไหมไม่ได้ แล้วตัวนี้6อะไร6 7ใช้ได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ข้อสอบแข่งขันสมาคมคณิตศาสตร์นะเป็นโจทย์พิเศษ เขาบอกว่าถ้านำเลข1 2ไปเรื่อยๆถึง16ก็16ตัว ลงในตารางช่องละ1จำนวน เอ๊ะตารางนี่มีกี่ช่องอ่ะ16 ช่องพอดี แนวตั้งก็4ใช่ไหมแนวนอนก็4ก็4 4 16โดยให้ผลบวกในแนวตั้งแนวนอน แนวทะแยงเท่ากัน แนวนอนแนวตั้งแนวทะแยงเท่ากันหมด แล้วผลบวกต้องเป็นเท่าใด โจทย์ถามว่าผลบวกต้องเป็นเท่าใด แนวนอนมันก็ตอบเท่ากันหมดใช่ไหมโจทย์สั่งอะ นักเรียนก็สมมุติเลยว่า มันบวกกันแล้วตอบ x เมื่อตัวนี้แนวนอนแนวแรกตอบ x อันที่สองก็ x แถวที่สามนี่ก็ x แถวที่สี่ก็ x ใช่ไหม รวมแล้วผลรวมทั้งหมดก็ตอบเท่าไหร่ครับ 4x ย่อมเท่ากับนำตัวเลขทุกตัวมาบวกกันนะสิใช่ไหมล่ะ เพราะต้องนำตัวเลขมาวางหมด16ช่องอ่ะ มันจะวางไงช่างมันเถอะ แต่รู้ว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง10 4 15 16บวกแล้วเท่ากันใช่ไหม เอา นี่นักเรียนทำงี้บวกงี้เนี่ยเวลาบวกง่ายๆบวกงี้1บวกกับ16ตอบ17 2บวกกับ15ก็ตอบ17 3บวกกับ14ก็ตอบ17โอ้17กันหมดเลย มีกี่คู่ลูก8คู่ ก็สรุปแล้ว 4x ก็ตอบ8คูณ17เห็นไหม 4x ตอบแค่นี้นักเรียนก็นำ4หารทั้งสองข้าง ก็ได้8คูณ17หารด้วยเลข4 4 1 4 4 2 8 17คูณ2ก็ตอบเท่าไหร่ลูก34ผลรวมตอบ34ตอบขอไข่ สรุปแล้วตอบ34เนี่ยเห็นไหมใช้สมการมาช่วยคิด นี่ตรงนี้นึกไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย แต่ละแถวมันต้องรวมกันได้ x หมดแล้วเลขทุกตัวอยู่ในนี้บวกกันมันก็ต้องตอบเท่ากับ 4x นั่นเอง
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร